ครับก็อยากจะถือโอกาสนี้นะครับในการเชื้อเชิญพี่น้องประชาชนมาติดตามกฎหมายสำคัญนะครับของพรรคก้าวไกลนั่นก็คือพรบ สมรสเท่าเทียมนะครับที่จะได้เพิ่มความเท่าเทียมให้กับ สังคมได้ในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะครับยืนยันว่าความรักก็คือความรักนะครับสิทธิหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการก่อร่างสร้างตัวก็ดีนะครับสิทธิในการทำธุรกิจด้วยกันนะครับสิทธิในการกู้บ้านนะครับสิทธิในการ คำนึงถึงในช่วง บั้นปลายของชีวิตนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกครอบครัวนะครับสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับอย่างที่ได้เกิดขึ้นในอเมริกานะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนก็ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ respect for marriage นะครับซึ่งก็เป็นกฎหมายที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ recognize หรือว่าระลึกถึงนะครับ same sex marriage หรือว่า interracial marriage หรือว่าการแต่งงานของทุกเพศสภาพนะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ผมมีโอกาสได้เจอกับท่านทูตโรเบิร์ตกอร์เดกนะครับที่เพิ่งมาที่พรรคก้าวไกล ก็ได้พูดคุยกันหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเรื่องการศึกษา แล้วก็แน่นอนได้ฝากข้อความไปถึงประธานาธิบดีโจไบเดนด้วยถึงความสำเร็จของ Respect for Marriage อย่างนี้ แล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับประเทศไทยก็คงจะมีกฎหมายที่ทำให้คนไทยเท่าเทียมกัน แล้วก็เท่าทันโลกด้วยอย่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมครับขอให้ได้ติดตามชมในการอภิปรายในสภา ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้าแน่นอนครับ
เราเห็นเลยว่าเขาทั้งสามท่าน พี่ตีนะครับพี่เรนูแล้วก็ท่านประธาน เต็มที่เพื่อพวกท่านจริงๆนะครับ
ไหนใครอยากได้สสคนรุ่นใหม่แบบนี้ตบมือให้เขาอีกทีหนึ่งแล้ว
คุณจานคุณจาน คุณจาน ร้องไปแล้วก็กลับมานั่งที่ครับไม่ให้